ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโดย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช สังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลท่าเรือ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีวิสัยทัศน์ดังนี้ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ อนุรักษ์ สืบสาน สร้างสรรค์ เผยแพร่ ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ และศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ พันธกิจ 1. การจัดการศึกษาระดับพื้นฐาน จนถึงอุดมศึกษา ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ ที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสังคม 2. สร้างงานวิจัย งานสร้างสรรค์ นวัตกรรม ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ และศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ ที่เป็นองค์ความรู้สร้างคุณค่าให้กับสังคม 3. เป็นศูนย์กลางให้การบริการและเผยแพร่ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ และศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ 4. อนุรักษ์ สืบสาน สร้างสรรค์ เผยแพร่ ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ และศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ 5. บริหารจัดการเชิงธรรมาภิบาล ปรัชญาปณิธาน มุ่งส่งเสริม สืบสาน สร้างสรรค์ ศิลปะการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ หลักสูตรการเรียน วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช จัดการเรียนการสอนเป็นภาคปกติ ปีการศึกษาละ2ภาคเรียน เช่นเดียวกับสถานศึกษาต่างๆโดยทั่วไป โดยจัดการศึกษาเป็น2หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาระดับอุดมศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งเป็น2ระดับคือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาวิชาที่เปิดสอนและคุณสมบัติของผู้เรียนแต่ละสาขา สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีดังนี้ 1. สาขาวิชานาฏศิลป์โขน รับเฉพาะนักเรียนชาย ที่มีนิสัยรักการแสดง บุคลิกภาพดี กล้าแสดงออก แขนขาปกติ 2. สาขาวิชานาฏศิลป์ละคร รับเฉพาะนักเรียนหญิง มีนิสัยรักการแสดง บุคลิกดี กล้าแสดงออก แขนขาปกติ 3. สาขาวิชาปี่พาทย์ รับทั้งนักเรียนชายและหญิง มีนิสัยรักการบรรเลงดนตรีไทย โดยเฉพาะเครื่องดนตรีประเภท ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวง และปี่ เป็นต้น 4. สาขาวิชาเครื่องสายไทย รับทั้งนักเรียนชายและหญิง ที่มีนิสัยรักการบรรเลงดนตรีไทย โดยเฉพาะเครื่องดนตรีประเภท ซอด้วง ซออู้ จะเข้ เป็นต้น 5. สาขาวิชาคีตศิลป์ หรือการขับร้องเพลงไทย รับทั้งนักเรียนชายและหญิง มีน้ำเสียงที่ดี มีพลัง ชอบการขับร้องเพลง ไม่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบการหายใจ หลอดลม หรือเส้นเสียง 6. สาขาวิชาดุริยางค์สากล รับเฉพาะผู้ที่จบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งนักเรียนชายและหญิง ชอบการบรรเลงดนตรีสากล เช่น กีตาร์ เครื่องเป่า เปียโน กลองชุด เป็นต้น นอกจากเรียนในสาขาวิชาเฉพาะของตนแล้ว นักเรียนทุกคนยังต้องเรียนวิชาสามัญใน 8 กลุ่มสาระวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมต่างๆ ทั้งภายใน ภายนอกห้องเรียน เหมือนสถานศึกษาอื่นๆโดยทั่วไป จึงต้องมีความขยัน อดทน เสียสละ อุทิศเวลาให้กับตนเอง และส่วนรวมอยู่เสมอ หลักสูตรการศึกษาระดับอุดมศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช เปิดสอนในระดับปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต 5 ปี คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา และสาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา โดยรับนักเรียนที่จบหลักสูตรมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า แนวทางการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ เนื่องจากวิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช จัดการเรียนการสอนในรายวิชาชีพตามสาขาที่เลือกเรียน และวิชาสามัญควบคู่กันไป จึงทำให้นักเรียนที่สำเร็จหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สามารถเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาต่างๆได้โดยทั่วไป ทั้งสายสามัญหรือสายวิชาชีพ หรือศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาตรีที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ สามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในสาขาเดิมหรือใกล้เคียงในสถาบันการศึกษาต่างๆ ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับขั้นพื้นฐานและระดับอุดมศึกษา สามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ เป็นครูอาจารย์ในสถาบันการศึกษาทั้งของรัฐและเอกชน เป็นศิลปินผู้แสดงและผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ ดนตรี ประกอบอาชีพในกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยว เป็นผู้ฝึกสอนนาฏศิลป์ ดนตรีให้แก่ผู้สนใจ ประกอบอาชีพอิสระต่างๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช ได้สืบทอดความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น ในการสร้างสรรค์ อนุรักษ์ และสืบทอดศิลปวัฒนธรรม ให้คงอยู่คู่ชาติไทยของเราสืบไป